สวัสดีพี่น้องมื้อนี้สาวแสงกำลังสิไปซื้อตำเนาะขี่รถที่ไฟฟ้าเด้อพี่น้อง กำลังสิไปเฮาไปซื้อตำมากินตอนเที่ยงนำกันเด้อจ้าเบิดสุผู้สุคน ตัวหน้าคือสายผู้หลวงเนาะ รถงัวอยู่หลังข้างเด้อพี่น้อง สาวแสงกำลังขี่รถที่ไฟฟ้าไปเนาะ ในรถบ่อค่ำ เป็นคนเช่าห้องพักอยู่สายภูหลวงเนาะ รีสอร์ทสายภูหลวงเด้อ รถงัว <laughs> โค้งอันตราย ใส่แดนเด้อ บนขึ้นด่านจะหล่อพุ่นเลยพี่น้อง ขึ้นด่านจะหล่อสิบเก้าลัก สิบเก้ากิโล นี่ก็มาฮอดหานต่ำเลยเด้อ มาฮอดหานต่ำเลยเด้อ อันนี้เจ้าของหานต่ำกินตำข้าวปุ้นพี่น้อง ให้แม่ค้าตำให้พี่น้อง มาพี่ได้ซื้อกิน ถ้าอยู่เฮือนเลยได้ตำเองพี่น้อง
มาลิ้นบ่
มาลิ้น
มาเฮ็ด เออ
แต่เก่าอะอยู่ในนี่แหละ มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่สองสามปีแล้วก็เมื่ออยู่บ้านขายเครื่อง เอาเจ้าไปจื้อเขาซะบะ มักมาเนาะเขาไอ้ขิงเด้ มักมากินตำเนาะเขาไอ้ขิงแต่ปีกายนี่พุ่น หูบ่ไอ้ขิงจ้ะ
คุ้น ฮู้ฮู้แต่ว่าคุ้นเด้
อ่ะ
คุ้นหน้าแท้เออ
ไอ้ขิงกับน้องไอ้ขิงมักมาอันเดียว
อ๋อ
ใส่มะเขือ เพื่อสิใส่มะถั่วมากอย่างนี้พี่น้อง
ครับค่ะ
แม่ค้าก็งามงาม <laughs>
นรกเนาะ นรกนะ
ตำข้าวปุ้นขนมจีน <laughs> ข้าวปุ้นบีบอะ ลวกเอา
นี่นะฮัลโหล
เออข้าวปุ้นอันบ่อนอันเป็นมัดอะนะคะบะ
แม่น
น้ำลายแตกเลย
มันหลายเปียกเขา
ใส่แครอทอีก ตำข้าวปุ้นบ้านนี้ใส่แครอทเลยพี่น้อง <laughs>
ใส่ได้ครับ
มีสีสันเนาะ
แม่นแต่มันมันหอมมาก
เป็นตาแซ่บใส่หยังอีกเด้บัดนี้ ใส่หอมเปรย์ได้ขายดีอยู่บ่ ตอนแลงๆนะพวกแม็กมาซื้อ
มื้อนี้แหละบ่มีแขกช่วงเช้ามื้อสองสามมื้อหลัง มีแต่เช้าเต็ม มื้อนี้มันอยากอากาศมันอยากหนาวๆนี่
จะซีมแล้ว
สิบ่
บ่ <laughs> จะสิจะแซ่บแล้วก็แซ่บ
บัญชีเฮาอะนะขอนำล่ะบ่แม่นบัญชีเฮาบ่
มีแต่กระปู
โอ้บัญชีเฮา
ตักใส่ถุงไปกินอยู่บริษัท
มาเฮ็ดเวียกบ่นี่นะ
มาลิ้นนี่นะ <laughs> เราก็ได้ตำแล้วเนาะพี่น้อง มีตำมีเคี่ยวหมู มีห่อส้มด้วยจ้า ซื้อกินที่หลังคลัง กินอยู่หลังคลัง วันนี้ก็กลับเลยพี่น้อง มีแต่รถ <laughs> มีแต่รถใหญ่ๆนะ <laughs> ยากแหละ ร้าน Unitel Unitel เพิ่นหาก็มาตั้งเนาะ แต่เก่าก็บ่มี เพิ่นหาก็ย้ายมาแต่บุรพา แดดแดดโคตรแดดเลยพี่น้อง ไป ขี่รถถีบไปพาไป มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องฮอดบอนสาวแสงพักแล้วพี่น้อง ได้ตำข้าวปุ้นกับเคียบหมูกับห่อส้มห่อหนึ่งเนาะมากินพี่น้อง คลิปนี้ก็มาฮอดนี่ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แสงมหาไซในเด้อจ้า สบายดี บ๊ายบาย